ตอนนี้ปายก็จะมีปัญหาพวกรังแคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนที่ผมเส้นเล็กนะคะ แล้วก็บางแล้วก็ขาดง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะ ปายนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเราอยากจะลองผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นสมุนไพรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีสารเคมีอย่างตอนนี้ปายเองเนี่ย เวลาที่เราย้อมผมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผมมันก็จะร่วงอยู่บ่อยๆ ก็เลยอยากจะลองเปลี่ยนมาใช้ผลิตภัณฑ์ทางเลือกอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าสบายกว่าที่คิดค่ะ คืออย่างตอนแรกที่เรารู้ว่ามันเป็นสมุนไพรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ตอนแรกก็จะคิดว่าเออมันมีกลิ่นฉุนหรือว่าเหม็นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แต่ว่าพอทำแล้วรู้สึกแบบรู้สึกสบายมากๆเลยค่ะ แล้วก็กลิ่นไม่ฉุนเลยค่ะ รู้สึกประทับใจมากเลยค่ะ เพราะว่าอย่างเวลาที่ปายไปทำผมที่อื่นอ่ะเขาก็จะไม่ได้มีนวดหรือว่ากระตุ้นอะไรอย่างนี้นะคะ พอมาถึงที่นี่ก็พี่พนักงานก็แนะนำดีมากๆเลยค่ะ แนะนำการดูแลบำรุงผมของเรานะคะว่าเราควรจะสระผมแบบไหนดูแลผมแบบไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็อยากให้หนังศีรษะเรามันดีขึ้นนะคะ ในครั้งแรกก็จริงๆเราก็ยังไม่ได้คาดหวังว่าโอ้มันจะเปลี่ยนไปจากเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเราเราคิดว่าการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นสมุนไพรหรือว่าผลิตภัณฑ์ทางเลือกอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงค่ะ ค่ะก็หลังจากที่ปายนะคะได้เข้ามาใช้บริการทำผมทำสปาผมที่นี่นะคะปายรู้สึกว่าปายประทับใจมากๆค่ะเพราะว่าการทำผมที่ Bee Choo นะคะทำให้ปายรู้สึกสบายรู้สึกผ่อนคลายค่ะแล้วก็มาทำครั้งแรกนะคะจากตอนแรกที่ปายคิดว่าจะไม่ได้รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงชัดเจนขนาดนี้นะคะแต่ว่าอย่างตอนนี้ที่เพิ่งทำเสร็จเลยปายรู้สึกว่าพวกหนังศีรษะของปายเนี่ยมันมีความรู้สึกสบายนะคะรู้สึกไม่คันค่ะก็เชิญชวนทุกคนนะคะมารับบริการทำผมที่ Bee Choo สาขาสายไหมค่ะเพราะว่าที่นี่นะคะมีที่จอดรถเยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะแล้วก็เดินทางสะดวกค่ะ